อืม โรงงานเขาก็มึงเลย
วันนี้ช่องมาดูไฟพามาติดตั้งใกล้บ้านครับอยู่ที่ตำบลยุ้งทลายนะครับสุพรรณบุรีนั่นเอง ตอนแรกที่เรามาดูที่หน้างานครับ โครงสร้างเราจะมีอยู่4เสาเนาะทีนี้ คุณตาเขาต้องการขับรถผ่านทางช่องด้านนี้ด้วยเราก็เลยออกแบบใหม่นะครับเป็นให้เป็นชิดอยู่ฝั่งเดียวนะครับแล้ววันนี้เราก็มีตอหม้อให้4ต้นครับแต่เราก็รวมมาเป็นเสาเดียวโครงสร้างก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อให้รถสัญจรได้สะดวกนะครับอันนี้คุณตา request เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นตัวครอบปั๊มกันขโมยนะครับ นี่เลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มีที่ล็อกกุญแจให้นะครับเมื่อกี้เราได้ลองน้ำไปแล้วนะครับน้ำพุ่งแรงมากครับอันนี้ก็คุณตาจะเอามาลดพวกต้นมะพร้าวต้นกล้วยมะม่วงนะครับ ข้อดีของโครงสร้างนี้ครับคือเราใช้พื้นที่ติดตั้งน้อยแล้วนอกจากนั้นเรายังสามารถทำเป็นโรงจอดรถได้อีกด้วยครับ นึกภาพตามมาถ้าเรามี2แผงคู่อันนี้ก็กว้างสามารถจอดรถได้เลยครับแล้วก็เสามีแค่เสาเดียว อันนี้ก็ใช้พื้นที่ประหยัดครับ
ป้ายยาวเท่าไหร่เนี่ย
สายยาว40 เมตรครับ ใช้เป็นไงบ้างตาน้ำแรงไหม
ก็ใช้ได้
ใช่ น้ำพุ
ไม่อยากเชื่อเลยว่าใต้40 เมตร